วันนี้พอดีได้ไปฟังคลิปหนึ่งของ โค้ชหนุ่ม พอดีนึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมาได้ ตอนนั้นคือ เริ่มรู้สึกปรับเปลี่ยน ชีวิตตัวเองก็เลยไปรู้จักกับ น้องคนหนึ่งนะ ที่เขาทำเฟซอะนะเขาเล่นเฟซอยู่นะ แล้วชื่อเฟซเขาชื่อเขาว่าช่างแม่ง ทำให้เรานึกว่านะคนเรามันก็มีเรื่องราวชีวิตของมันที่แบบ ปล่อยวางทิ้งมันไปบ้างนะก็ ศิลปะการใช้ชีวิตกับคำว่าช่างแม่งมันก็ดีเหมือนกันนะ ช่วงนั้นผมก็เลยมานั่งนึกดูว่าได้คุยหลายๆคนบางทีเราไปยึดติดอะไรมากมายเกินไปนะบางทีมันไม่ได้ happy กับชีวิตเลยนะยิ่ง อายุเยอะๆหรือว่ามีความเครียดสะสมอ่ะมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพนะ แล้ววันนี้หลายๆเรื่องหลายๆอย่างนะผมก็ใช้พูดว่าช่างแม่ง อะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่แรกๆก็ใช้วิธีนี้พอหลังๆมันใช้รู้สึกว่ามุมมองที่เปลี่ยนไปก็คือว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย มันดีนะแต่เราอาจจะไม่เห็นมันณเวลานั้นว่ามันดีอย่างไรอ่ะแต่เวลามันจะบอกเราเองว่ามันดีแบบนี้ซึ่งในอนาคตอ่ะเราจะรู้เลยว่าหันกลับมามองแล้วเราจะหัวเราะเรื่องเล็กๆน้อยๆขี้ปะติ๋วพวกนี้ว่าอุ๊ยโคตรกระจอกมากเลยทำไมวันนั้นเราเครียดเครียด เนี่ย ผมก็เลยอยากจะพูดว่า บางทีเนี่ยการที่ เราไป ไม่ยอมแพ้ใครหรือว่าการดิ้นรนที่จะสู้กับอะไรบางอย่างอะนะแล้วเรารู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จ ระดับหนึ่งเนี่ยแต่เราก็ยังไม่มีความสุขอะไม่มีความแฮปปี้อะ ส่วนตัวผมเองอะ <coughs> ความรู้สึกก็คือ เคยเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับ พี่ชายนะก็จะมีความรู้สึกเราหดหู่น้อยใจหรือว่ารู้สึกว่า แม่ไม่รักก็เลยทำให้ความรู้สึกเราเฮ้ยไม่ได้เว้ยกูจะต้องดีกว่านี้ให้ได้ดีกว่าพี่ให้ได้นะก็พยายามใช้ชีวิตแล้วก็ดิ้นรนก็ใช้ความรู้สึกที่มันจะเรียกว่าแรงแค้นหรือว่าความน้อยใจก็ได้นะถีบตัวเองให้สูงขึ้นนะ พอเราอยู่ในระดับที่สูงขึ้นเนี่ย บางครั้งเนี่ยบางทีเขาก็ไปสูงกว่าเราเนี่ยแต่เราก็อยู่ที่ว่าเรารู้สึกเราสบายตัวแล้วนะแต่บางทีเชื่อไหมว่าเราไม่พอใจนะความรู้สึกเรามันเป็น อัตลักษณ์หรือว่าอัตตาในตัวเราเองที่เราไม่ยอมแพ้ตรงเนี้ยทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย ไม่ได้เว้ยเมื่อมึงไปสูงกว่านี้กูจะต้องตามมึงให้ได้เนี่ย ความรู้สึกอันเนี้ยบางทีทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าเมื่อก่อนนะก็เรายังคิดไม่ออกนะแต่สมัยนี้เดี๋ยวนี้ปัจจุบันเราก็คิดว่าช่างแม่งเว้ยเราก้าวมาถึงขนาดนี้ได้แล้วเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วอ่ะต่อไปที่เขาจะสูงขึ้นหรือต่ำลงหรืออยู่ระดับไหนก็นั่นก็คือส่วนหนึ่งของเขานะ อันนี้ก็คืออยากจะคุยเรื่องนี้ให้ เพื่อนๆหรือคนรู้จักฟังว่าบางทีเนี่ย เราปล่อยวางหรือ เราพูดคำว่าช่างแม่งมันเนี่ย มันไม่ได้รู้สึกออกมาเช่นนั้นจริงๆนะบางเรื่องเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เล็กๆน้อยๆบางทีเราปล่อยวางกันไม่ได้จริงๆนะ ทำให้เรื่องเล็กแม่งมันกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาแล้วทำให้รู้สึกว่าเอ้ย มัน ไม่ยอมอ่ะกูไม่ยอมอ่ะ ก็บางทีบางเรื่องเราไม่จำเป็นต้องไปชนะทุกเรื่องหรือว่ารู้ทุกเรื่องก็ได้เนาะช่างแม่งมั่งเหอะเนาะยิ่งรู้มากหรืออะไรมากมายเนี่ยบางทีมันชีวิตมันไม่ได้แฮปปี้มีสุขเลยอ่ะ คุณหัวเราะเข้าไปชีวิตคุณขำคุณยิ้มไปเนี่ย ผมว่านั่นน่ะคือสุดยอดของชีวิตแล้วนะไม่จำเป็นต้องไป รับรู้ของใครทุกเรื่องหรอกช่างแม่งเหอะ ไอ้บ้านนั้นทำอะไรโอ้ช่างแม่งเหอะ ไอ้คนนี้มี เสื้อผ้าแต่งตัวออกรถใหม่อ๋อช่างแม่งเหอะก็เรื่องของเขามันไม่เชื่อของเรานะ คนส่วนใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่จะคิดรู้สึกว่าตัวเอง เป็นคนพิเศษ เวลาโดนกระทำขึ้นมาปุ๊บโอ้โลกนี้แม่งโหดร้ายกับตัวกูเหลือเกิน ความอยุติธรรมของสังคมอ่ะบีบรัดกูทำไมกูต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ด้วยทำไมกูต้องมีเหตุการณ์แบบนี้ด้วย จริงๆแล้วทุกคนมันมีกันหมดเนี่ยที่เรื่องแบบนี้มันมีกันทุกคนไม่ใช่ว่ามันมีคนคนเดียวส่วนใหญ่คนจะคิดแบบตัวเองอ่ะ รับเรื่องคนนี้คนเดียวตัวเองเป็นคนพิเศษที่ต้องเจอเรื่องแบบนี้นะซึ่งจริงๆมันมีทุกคนเนี่ยความเจ็บปวดมันไม่ใช่เอกสิทธิ์เฉพาะตัวของคนแต่ละคนนะ มันมีทุกๆคนแต่เขาจะแสดงออกหรือไม่เขาจะบ่นเขาจะโวยวายเขาจะแสดงความอ่อนแอให้เห็นหรือเปล่าอันนั้นก็อีกเรื่องนึง จริงๆอยากจะพูดถึงเรื่องนี้คือถ้าทุกคนสามารถค่อยระลึกถึงความรู้สึกตัวเองได้ว่าบางครั้งเนี่ย ช่างแม่งเหอะ และเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาในชีวิตอ่ะมันจะลดน้อยลง จนแทบไม่น่าเชื่อเลยนะ มันก็ไม่ใช่แปลว่าเราคำว่าช่างแม่งก็ไม่ได้แปลว่าเรา อะไรทุกอย่างนะโอ้โหไม่นอนไม่ได้อาบน้ำโอ้ช่างแม่งกูนอนไปอย่างนี้เลย ไม่มีเงินใช้โอ้ช่างแม่งไม่ต้องไปหาก็ได้อันนั้นก็คือ อีกอย่างหนึ่งนะคำว่าช่างแม่งที่ผมพูดถึงอ่ะให้ความหมายอยู่ในระดับที่ว่าพอรับกันได้ไม่ใช่ว่าทุกอย่างเป็นอย่างนี้กันหมด ก็คืออยู่ในระดับที่ว่ารู้สึกว่า เราไม่ทุกข์กับมันมากจนเกินไปนักกับเรื่องชาวบ้านหรือเรื่องคนอื่นหรือเรื่องบางเรื่องที่ เกิดเหตุการณ์มาโดยที่ไม่คาดฝันหรือว่าเรารับมือมันไม่ได้ สภาพจิตเรายังไม่พร้อมอ่ะก็อาจจะใช้ประโยคนี้ขึ้นมา ใช้แล้วก็ความรู้สึกว่าอยู่กับมันได้ต่อไปนะอย่าไป กังวลอย่าไปกลัวหรืออย่าไปเนี่ย บางทีคำสั้นๆเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะ มันก็ยิ่งใหญ่สำหรับเรานะ อาจจะดูเล็กน้อยในสายตาคนอื่นนะแต่มันยิ่งใหญ่ในความรู้สึกของเราถ้ามันทำแล้วรู้สึกพูดออกไปแล้วรู้สึกว่ามันดีก็พูดก็เอาไปนำไปใช้ได้นะอันนี้ก็เป็นคำคำหนึ่งนะที่อยากให้เพื่อนๆหรือว่าทุกคนที่เข้ามารับฟัง คลิปนี้นะ ได้ลองนำเอาไปใช้บ้างว่า ชีวิต ช่างแม่งบ้างก็ได้ ไม่จำเป็นต้องไปอันนี้ทุกเรื่องหรอกนะไม่ต้องไปแบกรับรองเรื่องคนอื่นทุกๆเรื่องหรอก นะ ก็ฝากกันไว้นะครับคลิปนี้ถ้ายังไงก็ กดติดตามกันนิดนึงให้เป็นกำลังใจครับแล้ววันนี้เพิ่งได้ละ3คน 3คนนี้ก็ไม่ใช่ใครครับ คนรู้จักกันเพื่อนๆในบังคับให้กดกันไว้นั่นเองนะครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับฟังหวังว่าคงมีประโยชน์กับ คนที่เข้ามาฟังบ้างนะครับสวัสดีครับ